สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ วันนี้คุณครูก็จะได้มาสอนเรื่องสิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายในโรงเรียนนะคะ โดยคุณครูจิตตนาถ เทพวงศ์ค่ะ อันตรายภายในโรงเรียนนะคะ สิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายภายในโรงเรียน ก็คือการใช้ชีวิตที่โรงเรียน เราต้องใช้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับเพื่อน ซึ่งต้องใช้เครื่องมือและสิ่งของต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ตัวเราหรือเพื่อนๆของเราได้ หากใช้ไม่ถูกต้องนะคะ สิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายในโรงเรียนจะมีดังนี้นะคะ 1. อุปกรณ์การเรียนที่เป็นของแหลมคม เช่น มีด กรรไกร ปากกา ดินสอปลายแหลม และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนวิชางานเกษตร เช่น จอบ เสียม ส้อมพรวนนะคะ อุปกรณ์งานเกษตรต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ 2. เครื่องเล่นต่างๆ เช่น ชิงช้า ไม้กระดก ไม้รื่น 3. เศษวัสดุต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดอันตราย เช่น ไม้เสียบลูกชิ้น เศษแก้วแตก ที่อาจตกอยู่ที่พื้นหรือที่สนามนะคะ 4. ของร้อน เช่น ชามใส่อาหารร้อน กาที่มีน้ำร้อน เป็นต้นนะคะการยกชามนะใส่ของร้อนอาจทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ถ้าไม่ระมัดระวังนักเรียน 5. บริเวณที่รกมุมอับชื้น บริเวณซอกตึก ซึ่งอาจจะมีสัตว์หรือแมลงมีพิษอาศัยอยู่นะคะ 6. เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ รวมทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ที่มีความร้อน 7. น้ำยาและสารเคมีต่างๆ เช่น น้ำยาถูพื้น น้ำยาล้างห้องน้ำ เป็นต้นนะคะ การป้องกันอันตรายภายในโรงเรียน ก็จะมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ 1. ไม่วิ่งแข่งกันขึ้นลงบันได ไม่ปีนป่ายราวบันได และไม่เล่นกันขณะเดินขึ้นลงบันไดนะคะนักเรียน 2. ถ้ามีฝนตกพื้นเปียกหรือบันไดทางขึ้นลงลื่น ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ไม่วิ่งเล่นกันในบริเวณที่พื้นลื่นหรือเปียกน้ำนะคะ 3. ไม่ปีนป่ายขึ้นไปเล่นบนต้นไม้ หรือบนที่สูงๆนะคะ การปีนป่ายต้นไม้อาจทำให้พลัดตกลงมาได้รับบาดเจ็บได้นะคะ 4. ใช้ของมีคม เช่น กบ หรือมีดเหลาดินสอ ด้วยความระมัดระวัง และเมื่อใช้แล้วต้องเก็บให้เรียบร้อย 5. ไม่เดินเท้าเปล่า และไม่ทิ้งของแหลมคม เช่น ไม้เสียบลูกชิ้นลงในสนาม หรือทางเดิน เพราะอาจจะเดินเหยียบทำให้ถูกของแหลมคมนั้นทิ่มตำได้นะคะ 6. ไม่นำของแหลม เช่น มีด หรือไม้แหลมมาเล่นกัน เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ 7. เมื่อยกของร้อน เช่น ชามก๋วยเตี๋ยว ต้องยกด้วยความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้หก และไม่ไปชนกับคนอื่นนะคะ 8. ไม่เข้าไปอยู่ในที่รกและมุมอับชื้นหรือซอกตึก เพราะอาจจะถูกแมลงหรือสัตว์มีพิษกัดต่อยได้นะคะ 9. ไม่ลงไปเล่นน้ำในสระหรือบ่อน้ำ เพราะอาจจะจมน้ำได้ 10. สังเกตและปฏิบัติตามเครื่องหมายป้องกันอันตราย และสัญญาณเตือนภัยหรือข้อความเตือนภัยต่างๆ เช่น บริเวณโรงเรียนที่มีการก่อสร้าง จะมีป้ายเตือนภัยว่าห้ามเข้าเขตก่อสร้าง เพราะถ้าเข้าไปในบริเวณที่ก่อสร้าง อาจจะทำให้ได้รับอันตรายได้นะคะนักเรียน การเล่นในบริเวณที่โล่งแจ้งที่โรงเรียน จัดให้จะทำให้ปลอดภัยนะคะ การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียน ไม่ประมาทและใช้ความระมัดระวังในการทำกิจกรรมต่างๆจะช่วยให้ใช้ชีวิตในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัยนะคะนักเรียน อันตรายจากการเล่นนะคะ ลักษณะการเล่นที่ดี การเล่นที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพ เราควรมี ลักษณะดังนี้นะคะ 1. เล่นในที่ที่มีอากาศสดชื่น ไม่มีฝุ่นละอองในอากาศ เพื่อให้ร่างกายได้รับอากาศบริสุทธิ์ และ เล่นในที่ที่มีแสงแดดอ่อนๆ เพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามินดี ซึ่งจะช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรงนะคะ การเล่นในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์จะทำให้จิตใจเราแจ่มใสได้ค่ะ 2. เล่นตามกฎกติกา ไม่เล่นรุนแรง ไม่เอาเปรียบเพื่อนๆ และไม่มุ่งผลแพ้ชนะจนเกิดการทะเลาะกันนะคะ 3. เลือกเล่นในสิ่งที่ตนทำได้หรือถนัด และเล่นในสิ่งที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตน 4. ไม่เล่น วิ่งขึ้นลงบันไดและไม่ปีนป่ายบันได เพราะอาจจะทำให้พลัดตกบันไดได้นะคะ 5. ไม่ไปเล่นในที่รกหรือซอกมุมอับทึบนะคะ การเล่นในที่รกทึบอาจจะทำให้โดนแมลงกัดต่อยได้นะคะ 6. ห้ามซ่อมแซมของเล่นที่ใช้ไฟฟ้าด้วยตนเอง 7. ใช้อุปกรณ์การเล่นที่ไม่เสี่ยงต่ออันตราย 8. ไม่แย่งกันเล่นเครื่องเล่น เช่น ชิงช้า ม้าหมุน กระดานหก และควรเล่นด้วยความระมัดระวัง เพราะอาจจะพลัดตกได้รับบาดเจ็บได้นะคะ ดังนั้นการเล่นทำให้เกิดความสนุกสนาน จิตใจร่าเริงแจ่มใส แต่ การเล่น ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ ถ้าเล่นไม่ถูกต้อง หรือเล่นรุนแรงเกินไป ดังนั้นจึงต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง และเล่นอย่างเหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำงานในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 66 ถึงหน้า 68 นะคะ เราก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือแล้วทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ข้อ 3 เขาบอกว่านักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในสี่เหลี่ยมใต้ภาพที่ทำให้เกิดอันตรายที่โรงเรียนและเขียนเครื่องหมายกากบาทลงหน้าสี่เหลี่ยม ใต้ภาพที่ไม่ทำให้เกิดอันตรายที่โรงเรียนนะคะภาพแรกก็จะเป็นรูปนักเรียนยกของนะคะอันนี้ไม่ทำให้เกิดอันตรายทำให้เกิดอันตรายไหมคะ ยกของหนักนะคะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ภาพที่2นักเรียน เดินลงบันไดนะคะถ้าเราเดินลงบันไดถือว่า ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะก็ กากบาทนะคะภาพนี้ภาพที่3ก็จะเป็นเด็กปีนต้นไม้นะคะทำให้เกิดอันตรายได้ใช่ไหมคะก็ทำเครื่องหมายถูกนะคะ ภาพต่อไปก็เป็นนักเรียนเข้าแถว ซื้ออาหารกลางวันนะคะอย่างเป็นระเบียบ ไม่ทำให้เกิดอันตรายก็กากบาทนะคะ ภาพต่อไป นักเรียนเห็นไหมคะเล่นชิงช้าโดยการยืน ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะนักเรียนก็ทำด้วยนะคะ ต่อไปเราก็ จะมาดูข้อที่ 4 นักเรียนเสนอแนวทางการป้องกันอันตรายภายในโรงเรียนจากการสำรวจนะคะตัวอย่างก็มีว่าดินสอจิ้มตาป้องกันด้วยใช้อย่างระมัดระวัง ต่อไปก็จะเป็นตกบันไดใช่ไหมคะ ตกบันไดป้องกันด้วย เดินขึ้นลง บันไดอย่างระมัดระวังนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือลื่นล้มเกิดจากอะไรนะคะป้องกันได้ด้วยไม่วิ่งบริเวณที่พื้นเปียกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตกจากเครื่องเล่น ป้องกันได้ด้วยเล่นให้ถูกวิธีนะคะ ต่อไปข้อ 5 นักเรียนนำคำที่กำหนดเขียนเติมลงในแผนภาพความคิดให้ถูกต้องเขาก็จะมีคำกำหนดให้ไกวชิงช้าแรงเกิดบาดแผล ไกวชิงช้าแข่งกับเพื่อนเกิดรอยฟกช้ำไกวชิงช้าด้วยความระมัดระวังนะคะ ดังนั้น เขาก็บอกว่าตกชิงช้าสาเหตุเกิดจาก ไกวชิงช้าแรงใช่ไหมคะ แรงก็เติมลงไป ไกวชิงช้าแข่งกับเพื่อน ผลที่เกิดขึ้น เกิดบาดแผล 2. เกิดรอยฟกช้ำนะคะ แนวทางป้องกันไกวชิงช้าด้วยความระมัดระวังนะคะ ต่อไปนะคะ เขาก็จะให้นักเรียนยกตัวอย่างอันตรายจากการเล่นแล้ววิเคราะห์อันตรายจากการเล่นนะคะ เรามาดูสาเหตุนะคะ เกิดจาก 1. ไกวชิงช้า 2. ไกวชิงช้าแข่งกับเพื่อน 3. ยืนบนชิงช้า อันตรายจากการเล่นก็คือตกชิงช้านะคะ ผลที่เกิดขึ้นได้รับบาดเจ็บเกิดรอยฟกช้ำ การป้องกันอันตรายนะคะ จากการตกชิงช้าใช่ไหมคะ ไกวชิงช้าเบาๆ ไม่ยืนบนชิงช้า ไม่ไกวชิงช้าแข่งกับเพื่อน ไม่ผลักกันบนชิงช้านะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีเพียง เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ